ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนทำผมนะครับครับมาดูเทคนิคนะครับ มาดูการทำงานมาดูรูปลักษณ์ของงานเซตหรืองานจัดทรงในรูปแบบของนะครับ ผมชายในแนวของรองทรงนะครับ หรือเป็นรองทรงต่ำ hair free style นะครับ การทำงานในรูปลักษณ์ของงาน change หรืองานลักษณะของการดูแลบำรุงนะครับของการเสริมสร้างนะครับออสมีการลักษณะของการหมัก หรือการกระชับในลักษณะของเส้นผมนะครับ ต้องยอมนะครับว่าการเรียนรู้ในแขนงของสายเคมีเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดนะครับก็คือการดูแลหรือบำรุงนะครับ หรือการตรวจในสภาพของเส้นผมนะครับ การทำงานที่จะถ่องแท้หรือการที่ทำงานที่จะเขาเรียกว่าออกมาได้ชัดหรือเป๊ะเนี่ยนะครับ อันนี้ก็คือการ เอาใจใส่หรือการดูลักษณะของปรับสภาพทุกสัดส่วนนะครับ อาจจะเป็นลักษณะกรอบนะครับ บางท่านอาจจะสีที่ติดเลอะนะครับ ในเคสของผมชายเนี่ยส่วนใหญ่มาก อันนี้เราไม่ได้ว่ากล่าวกันนะครับ เราคุยกัน ถือว่าออสเป็นครูคนหนึ่งแล้วกันนะครับว่า หลังจากทำเคมีไปแล้วเนี่ยขอบด้านหลังนะครับ หรือลักษณะของใบหู ขอบโซนของซีกด้านหน้า อันนี้จะออกมาได้เด่นชัดคำว่าเด่นชัดความหมายก็คืออาจจะติดในลักษณะสีที่หนัก อาจจะเป็น copper หรือ copper brown หรือเป็นน้ำตาลอะไรก็แล้วแต่ หรือเป็นสีดำเนี่ยจะออกมาติดได้ชัด แต่นะครับการที่เราทำงานในถ่องแท้หรือเราเข้าใจในหลักสูตรของการใช้เคมีเนี่ยเราสามารถที่จะเขาเรียกว่าดูแลหรือปกป้องในสภาพของเส้นผมได้นะครับนะครับวันนี้ผมและทีมงานนะครับตลอดจนสี่สายทางนะครับ TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวนะครับ เอาเอางานเอาการเอารูปแบบนะครับของงานคัด หรือการตัดในแนวกึ่งของรองทรง หรือเป็นรองทรงต่ำนะครับอย่างที่เห็นนะครับ ส่วน color ก็คือเป็นลักษณะของ dark brown นะครับหรือเป็นสีน้ำตาลเข้ม ส่วนการเซตการจัดทรงหรือการ blow dry เนี่ยออสใส่เป็นตัว argan oil เพื่อซึมซับนะครับในลักษณะของการดูแลหรือบำรุงของเส้นผม ส่วนการที่ผมแห้งผมเสีย หรือผมมีการฟักไฮไลท์ไว้เราใส่ตัวนะครับเป็นตัว repair หรือตัวปกป้อง หรือตัวกระชับของเส้นผมนะครับ การทำงานในกึ่งของหยดแท้หรือลักษณะของการเรียนรู้เนี่ยพยายามนะครับนี่ถือว่าเราคุยกันเฉยๆพยายามนะครับศึกษาเรื่องตัวบำรุงให้ดีที่สุดนะครับ อันนี้เป็นหัวใจหลัก จะใช้สีอะไรก็แล้วแต่นะครับพอพลาดออกมาแล้ว ผมคิดว่าหนเดียวนะครับนะการที่ให้ถ่องแท้หรือถูกต้องที่สุดก็คือการดูแลหรือลักษณะของการไฟฟ้าหาตัวบำรุงนะครับ ครับวันนี้เราและทีมงานนะครับอย่างนะครับว่าผมออสขอขอขอบคุณเพื่อนน้องตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ท่านยังรักนะครับและยังติดตามในรายการอาจารย์อ๊อดกันอยู่นะครับ เข้ามาแล้วเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับด้วยการกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด subscribe นะครับ กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน แล้วก็กดรูปหัวใจนะครับ เราก็ขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่ง ที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับ เดินหน้าหรือก้าวต่อไป สุดท้ายเราจะเห็นนะครับทรงหรือกรอบของทรงออกมาลักษณะของความสวยออสมีการแพนนะครับ TikTok เพียงท่าน at A กลมครับ S O M J I T นะครับออสสมจิตหรือออส TikTok ทางช่อง Facebook Live Everyday แต่ละวันนะครับออสเคยได้เป็นแชมป์นะครับหรือเป็นลักษณะของงานชนะเลิศตัดนะครับสุภาพบุรุษหรือเป็น hair freestyle ในแนวคิดสร้างสรรค์ตอนนั้นพระท่านในชวนหลีกภัยท่านเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับท่านดำรงตำแหน่งอยู่นะครับออสถือว่าเป็นเกียรติที่คุณกับวงตระกูลดิษภักดีนะครับที่เราได้ถ้วยนะครับรางวัลหรือใบเกียรติคุณหรือใบมอบจากพระท่านในชวนหลีกภัยครับก็เป็นการเล่าเก่าหรือเป็นการคุยหรือเป็นการปลื้มในลักษณะของงานสายแขนงของผมชายนะครับสุดท้ายออสมีทางช่อง YouTube นะครับหลายท่านเข้ามาแล้วพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมทาง YouTube นะครับตรงนี้ท่านก็สามารถจะ replay กลับไปกลับมานะครับดูแล้วดูอีกได้นะครับทางช่อง YouTube ส่วนมาน้องใหม่มาแรงคือทางช่องเรียวตรงนี้เขา open นะครับหรือเขาเปิดกว้างเชิญชวนดีกว่านะครับให้เพื่อนให้น้องตลอดจนสี่สายทางนะครับลองศึกษาลองพัฒนากันได้ทางช่องเรียวนะครับอาจจะเป็นนะครับเป็นแนวทางดีกว่านะครับที่ท่านและเพื่อนนะครับมีโอกาสแสดงศักยภาพการทำงานทุกรูปแบบสุดท้ายเราจะเห็นนะครับทรงในลักษณะกึ่งของรองทรงนะครับเป็นแนวของ hair freestyle ออกมาในลักษณะของเนียนนะครับทุกรูปแบบนะครับอาจจะเป็นงาน cut ที่เรามีการตัดนะครับอาจจะเป็นงานเซตงานจัดทรงนะครับหรืออาจจะเป็นลักษณะของงานนะครับการดูแลหรือบำรุงของเส้นผมครับวันนี้ผมและทีมงานนะครับตลอดจนนะครับสี่ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live ก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องตลอดจนทุกๆท่านนะครับที่ยังรักและยังติดตามในรายการกันอยู่นะครับอย่าลืมนะครับอย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคนะครับของงานคัด หรืองานตัดนะครับในรูปแบบของนะครับรองทรง hair freestyle เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคของการเซต